วิ่งหนีอะไรอยู่นะฮะเนาะไม่ทันแล้วมั้ง ดูดิ ดู
ฝูง people ที่อัดแน่นเป็นปลากระป๋อง
ฝูง people ที่อัดแน่นเป็นปลากระป๋องนะครับเนาะมันรีบขึ้นรถไฟเหมือน ไฟกำลังไหม้นะฮะ
ชีวิตเร่งรีบฮะ
ไม่ไหวไม่ไหวชีวิตกรุงเทพไม่ไหวเลยนะฮะ
ถ้าพี่วีได้มาอยู่นี่จะเป็นไง
ผมก็คงต้อง ขายถั่วต้มฮะ มันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ตอบโจทย์ชีวิตผมอ่ะ ผมกำลังสับสนนะตอนนี้ผมสับสนอยู่นะ
สับสนว่าเป็นหญิงหรือเป็นชาย
นี่เหรอ
นี่คือสยามพารากอนนะฮะ
ใช่เรากำลังจะไปที่นี่นะฮะไปไหน
เราจะมาเที่ยวที่พารากอนหรือจะไปสยามที่เป็นสยามโซนที่เป็นวัยรุ่นเดินกัน
ไปไหนก็ได้
ตรงเนี้ย
นี่ก็วัยรุ่นไหมเหรอ?